สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูน้ำฝนนะคะ ในวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนอยู่ในหน่วยฝนจ๋า เข้าสู่กิจกรรมแรกของเรานะคะ กิจกรรมแรกของเรามีชื่อกิจกรรมว่า เช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรง กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูฝนจะให้เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงฝนตก เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปชมวิดีโอเลยค่ะ
เพลงฝนตก ซาซาซา ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเชย ฮัดเชย
เป็นไงบ้างคะ สนุกกันใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงฝนตกแล้ว คุณครูฝนจะให้เด็กๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยให้เด็กๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ เก่งมากค่ะ เด็กๆ อย่าลืมทำทุกครั้งหลังจากที่เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายเสร็จนะคะ เข้าสู่กิจกรรมต่อไปของเราเลยค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์และก็โทษของฝนนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนเพลงฝนตกกันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซาซาซา ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆ หลบฝนกันหน่อย เด็กๆ หลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเชย ฮัดเชย ซาซาซา ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆ หลบฝนกันหน่อย เด็กๆ หลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเชย ฮัดเชย เก่งมากๆ เลยค่ะ ทำได้กันทุกคนใช่ไหมคะ ฝนนะคะมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทั้งคนและก็สัตว์ รวมถึงพืชด้วยค่ะ เพราะได้รับความชุ่มชื้น มีน้ำกินน้ำใช้ทำให้การดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่หากว่าฝนตกมากๆเกินไป ก็มีโทษคือ ทำให้น้ำท่วมขังได้ค่ะ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนและสัตว์ ตลอดจนพืชต่างๆด้วยนะคะ ที่ทำให้เกิดความเสียหาย วันนี้คุณครูฝนก็มีคำถามเช่นเคย มาถามเด็กๆ 5 คำถามด้วยกันนะคะ คำถามที่ 1 เด็กๆคิดว่า ฝนมีประโยชน์หรือไม่คะ ข้อ 2 เด็กๆคิดว่าถ้าโลกของเราไม่มีฤดูฝนจะเป็นยังไงคะ ข้อ 3 แล้วเด็กๆคิดว่าฝนมีโทษอย่างไรคะ ข้อ 4 แล้วโรคอะไรบ้างคะที่พบมากที่สุดในฤดูฝน ข้อ 5 ข้อสุดท้ายของเรา เด็กๆควรปฏิบัติอย่างไรคะในฤดูฝน แล้วเด็กๆอย่าลืมหาคำตอบมาให้คุณครูฝนด้วยนะคะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้เสนอคำว่า umbrella umbrella แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ แปลว่า ร่ม
นี้นะคะ คุณครูฝนจะให้เด็กๆพับเรือ แล้วนำไปติดลงใบงานนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ คุณครูฝนมีคลิปวิดีโอการพับเรือมาให้เด็กๆได้ทำตามด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมวิดีโอของเราเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้หรือเปล่าเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอน เมื่อเด็กๆเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ